สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ โอ โฟร์ เค นะครับ อ่าวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ตัวท็อปสุดของกระบะตัวเตี้ยแคปนะครับของ ISUZU นะครับ ตอนนี้ท็อปสุดจะอยู่ที่เกรด L แล้วนะครับ L Auto นะครับตัวนี้ L Auto นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สีขาวนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกบรอนซ์เงินหรือเทาเพิ่มอีก เจ็ดพัน นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนนะครับ ตัว สองพันยี่สิบหก นะครับที่มีเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับอ่าขอเริ่มจากไฟหน้าเลยนะฮะอ่าไฟหน้าตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าเมื่อก่อนตัวเก่าเนี่ยจะเป็นอ่าสีเงินนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีดำแล้วนะครับ อ่าเพิ่มความเรียวนะครับ ให้เส้นที่เป็นจุดตัดสีเงินมากขึ้นนะครับ อ่าต่อมานะครับ กระจังหน้านะครับนี่เลยนะครับ กิวหน้าใหม่นะครับ อ่าช่องอากาศใหม่นะครับ เอาง่ายหน้าใหม่หมดเลยนะครับ ใหม่หมดหมายถึงนะครับ การเล่นลายอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับกรอบตัดหมอกนะครับปกติจะเป็นตัวก่อนหน้านะคะสองพันยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ เอาง่ายมันเป็นจุดตัดฮะมันทำให้รถดูมีมิติขึ้นเห็นไหมฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามขึ้นนะครับ ตัวนี้ สองพันยี่สิบหก นะครับ อ่าส่วนในตัวล้อเนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ อ่าด้านข้างก็จะไม่ต่างเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของ Space Cab นะครับ อ่าที่ต่างจากตัวยกสูงก็จะมี อ่าหลายอย่างนะครับ เอาเดี๋ยวหลักๆแล้วกันนะฮะจะเป็นเรื่องแหนบนะครับ อ่าในตัวเตี้ยเนี่ยนะครับ จะเป็นแหนบ ห้าเส้น นะฮะก็คือรองรับการบรรทุกนะฮะ อ่านี่เลย อ่าเห็นไหมฮะ ถ้าซื้อตัวยกสูงไปแหนบมันจะมีแค่สามเส้นนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับอ่าหลักๆเลยไฟนะครับ นี่เลยไฟคุมโทนได้ดีมากนะฮะเห็นไหมฮะ อาจจะเป็น อ่าโคมใสนะครับ อ่าออกใสๆคีนๆเลยเห็นไหมฮะไม่มีสีแดงเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยจะเป็นสีแดงนะฮะทีนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆอารมณ์แบบ อ่าโคมดำอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าตามความนิยมเนอะไฟโคมดำที่เขาเรียกกันนะในหลายๆ อ่ายี่ห้อหลายๆแบรนด์อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่ามันจะดูคีนยิ่งขึ้นนะฮะ อ่าส่วนตรงนี้อาจจะมีขัดใจเล็กน้อย <laughs> อ่าอันนี้เป็นทับทิมนะครับ หรือว่าสะท้อนแสงเนี่ยเวลามีไฟอะไรส่องมาเงี้ยเช่นรถเราจอดเฉยๆตรงนี้มันก็จะสะท้อนนะครับ อ่ามันอาจจะแบบเอ้ยตัดเป็นนิดนึงนะพี่นะ แต่ปลอดภัยแน่นอนฮะตรงในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่าถัดมาก็จะเป็นกล้องท้ายนะครับ ตรงนี้นะฮะกล้องมองหลังตรงนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับ นี่ฮะสวยงามไหมครับถ้าอยากได้ตัวเตี้ยนะครับใช้งานด้วยนะครับ อ่าสวยงามด้วยใช้งานด้วยสวยงามด้วยตัวนี้เลยเกรด L นะครับท็อปสุดแล้วนะฮะ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูด้านในนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ อ่านี่เลยด้านในนะครับเริ่มจากแผงข้างนะครับ ก็จะเป็นผ้านะครับเมื่อก่อนจะมีเกรด Z นะฮะมันจะเป็นหนังนี้ไม่มีแล้วนะอันนี้ท็อปสุดแล้วนะครับอ่ากระจกก็นะครับปรับมุมมองไฟฟ้านะครับ อ่าตรงนี้ออโต้ฝั่งผู้ขี่นะฮะกระจกคู่หน้าล็อกรถปลดล็อกรถนะฮะ เดี๋ยวผมไล่ อ่าตรง cab ก่อนเนอะอ่าตรงนี้นะครับ belt ปรับระดับได้สองฝั่งเลยนะครับ อ่าช่องใส่ของนะครับส่วนมือเปิดมือเปิดปิดนะฮะช่อง cab สบายเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูเลยอ่าขออนุญาตนะฮะอ่าเปิดแล้วก็เห็นง่ายๆเห็นไหมฮะตรงนี้เลย นี่เลยเห็นเลยนะครับส่วนผู้โดยสารด้านในที่จะออกมานะครับ นะฮะใหญ่ๆเลยนะฮะเอามืองัดออกมาแค่นี้เองนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับอันนี้นะฮะเบาะแคปอ่าเราแถมให้นะครับเป็นอ่าตีตุ๊กแกนะฮะอันนี้พนักพิงบุนุ่มแล้วนะครับตรงนี้นะครับ อ่ามีไล่ฝ้าหลังนะครับ อ่าถัดมานะฮะ อ่าด้านล่างนะครับขออนุญาตฟึบอ่านี่เลยนะฮะ ชุดแม่แรงนะครับตะเกียบทอยาอะไรไขควงประแจประเทียมเป็นนะฮะอยู่ด้านนี้นะครับตรงนี้นะฮะใส่ของได้นะครับ อ่าส่วนอีกด้านหนึ่งก็ใส่ของได้นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้มันลื่นเนื้อพี่มันยังไม่ได้แกะแผ่นนะฮะอ่าส่วนด้านหลังนะฮะอ่านี่เลยใส่ของสองช่องเลยนะครับ ส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้เลยนะครับ อ่ากุญแจเป็นรีโมทนะพี่นะตรงนี้นะครับ อ่าไม่มี security นะครับกุญแจรีโมทนะครับ ฟึบ อ่านี่เลยนะครับ อ่า อ่าผมแนะนำภายในนิดนึงนะฮะ อ่าภายในแอร์จริงๆรุ่นใหม่ก็เดี๋ยวนี้ เปิดทิ้งได้เลยพี่นะครับอ่าคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะอ่าหน้าจอนะครับ อ่าหน้าจอเหมือนสองพันยี่สิบห้าเลยนะครับ อ่าตรงกลางนะฮะ มีการปรับหน้าจอนะครับประมาณนี้นะฮะไฟอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนอกรถกันนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ ผมเปิดไฟไปก่อนปึ๊บ ให้ดูความงามนะฮะของไฟนะครับเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยจะเหมือนโฉมก่อนเลยนี่เลยนะฮะ ตาหมอตัวนี้เป็นอ่าหลอด ฮาโลเจนนะฮะถ้าเป็นหลอด แอล อี ดี จะต้องเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะฮะหรือว่าตัวยกสูงนะครับ อ่าส่วนตัวเตี้ยสี่ประตูยังมี Z อยู่นะฮะยังมี Z ให้ได้ชมกันอยู่ อ่าไฟประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผม on ไฟนิดนึงนะขออนุญาตนะฮะ อ่า นี่เลยเห็นไหมฮะแดงๆอ่าพออยู่กลางแดดอย่างเงี้ยมันจะออกประมาณชมพูชมพูนะ เห็นไหมฮะพอเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นไปอีกนะครับส่วนนี้เป็นไฟถอย อ่าเห็นไหมฮะสวยเลยพี่นะครับอ่าอารมณ์ประมาณไอ้นี่เลยอารมณ์ประมาณไฮบริดเลยพวกแนวใสๆอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้นะฮะฟึบ โอ้สวยงามสวยงามมาก เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะฮะเครื่องนี้ สองจุดสอง นะครับ ประหยัดมากนะฮะแต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่ได้ลองทำอัตราประหยัดนะฮะผมทำรีวิวไว้ ลองไปเลื่อนดูกันได้นะครับในพวกเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดเครื่องให้ชมก่อนนะฮะ สองจุดสอง นะครับ ปึ๊บอ่านี่เลย สองจุดสอง นะครับ นี่เลยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับตัวนี้ออโต้นะครับก็มีเกียร์ธรรมดาด้วย อ่า Eco Sticker ประมาณนี้นะฮะ อ่าอันนี้ Eco Sticker เคลมไว้นะครับ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ประหยัดจริงฮะ ต้องลองใช้พี่อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆนะขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ